เป็นยังไงบ้างจ้าสาวๆภารกิจในวันนี้เนี่ยทำให้เราได้เทคนิคความจำอะไรกันบ้าง
โอ้โหเยอะแยะเลยเจ้เราก็ได้ข่าวดีด้วยนะว่า อาการปลาทองปลาทองแบบพี่ยอมกับแบบแกรนเนี่ยรักษาหายนะ
วันนี้นะก็ต้องขอแสดงความเสียใจอันเป็นสุดซึ้งให้กับพี่ออมนะคะ ที่เสียตำแหน่งสุดภาคภูมิใจเด็กเอ๋อประจำ Strawberry ให้กับน้องเกร
ไม่เราเพิ่งรู้ว่าแกรนภูมิใจกับตำแหน่งนี้อย่างมากมาย
เดี๋ยวพี่ฮารุอย่ามาทำเป็นแซวคนอื่นเลย คือตัวเองนะกระโดดเชือกเกมหนึ่งจะได้ปะ เอาวันเล่เข้ามาด้วยไง
เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าปัญญาจะบอกว่าคนสมัยเนี้ยหันมาพึ่งพาเทคโนโลยีมากๆเลยนะโอ้เลยละเลยการจำใช่ไหมอย่างเช่นอย่างเรื่องโทรศัพท์อย่างเงี้ยเบอร์โทรศัพท์คนสมัยก่อนเขาจำกันได้หมดเลยนะทุกตัวแบบ7-8ตัวจำได้หมด ตอนเนี้ยถ้าเกิดพวกเราทำมือถือหายจำได้ไหมจำได้ติดต่อใครได้ไหมจำได้แน่เหรอพี่ออมไม่ได้
อย่ามาออมเคยถามเบอร์ออมออมจำเบอร์ตัวเองไม่ได้เลย
อยากได้ยิงไปอยากได้ยิงไปอย่างนี้เลยคนเราละเลยแล้วก็หันไปใช้เทคโนโลยีมากเกินไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็อย่าละเลยพื้นฐานการจำนะคะ เพราะว่าการจำไม่ได้หยุดอยู่แค่การจำค่ะ แต่ว่าจะพัฒนาทักษะแล้วก็ความสามารถแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของเราให้ก้าวไกลมากขึ้นค่ะ
แล้วก็อย่าลืมเทคนิคในวันนี้ที่พี่นินให้พวกเรามานะคะ เพราะว่าสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะ โดยเฉพาะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังศึกษาอยู่เหมือนพวกเราเนี่ยแหละ สามารถเอาไปจำคำศัพท์จำข้อสอบในการสอบได้อีกด้วย
และเรื่องราวที่พวกเรานำมาเสนอให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ จะไม่สามารถสำเร็จผลได้เลยถ้าขาดการฝึกฝนจากตัวเพื่อนๆเองค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มฝึกฝนตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่สาย
ใช่ ค่ะ แต่วันนี้นะคะ เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วอ่ะ
แต่ว่า mission ในคราวหน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามชมกันนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะทางไทยทีวีสีช่อง 3 เวลา 9:15
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
เธอมองอะไรก็สดใส แต่น้องสิ่งนี้น่าสนใจ